สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมผู้เอี่ยวผู้เด็กอีกแล้วครับผม กินเส้นอีกตามเคยครับผม จะเฝ้าเบื่อกันเด้อครับ เห็นตัวใดก็กินแต่เส้นแต่เส้นก็สายเส้นเนาะครับมักเส้น เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูครับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสูตรโบราณเฮ็ดเองล่ะครับนี่ครับ ใส่ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วดินนี่แหละครับถั่วดิน แซ่บ สวัสดีนี่นัวดีด้วยครับนี่ นะครับมีพริกลูกโดด กะปิครับ ผัก โหระพา มามาครับผม แซ่บๆนำกันครับ ดึกๆมาตื่นได้ไหมได้ก๋วยเตี๋ยวนี่หายแห้งเลย กินไป ฟังบรรยากาศฝน รินๆครับมื้อนี้คือตกเบิดมื้อแล้วครับ รินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หวักเลย ครับผมก็แซ่บคือเก่าแซ่บหลายครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว เอ่อหมูโบราณครับผมเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง ครับผมคลิปนี้ก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ